สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะ พี่อ้อยได้รับพัสดุเนาะ จากน้องนะคะ น้องที่อยู่อัมพวาเนาะ น้องสาวพี่อ้อยนะคะ น้องนกนภวรรณนะคะ น้องนภวรรณ น้องนกนภวรรณเขาไม่ได้ทำช่องนะคะ ก็จะเห็นกันอยู่เนาะน้องเขาจะส่งของให้พี่อ้อยบ่อยๆนะคะ คือน้องเขามีสวนนะคะ มีสวนของเขาเองเนาะ พี่อ้อยตัดก่อนนะ เขาห่อแบบหนามากเลยค่ะ พี่อ้อยไม่แน่ใจว่าภาพจะชัดหรือเปล่าเนาะวันนี้พี่อ้อยทำคลิปหน้าบ้านเลย นะคะ เพราะว่าพัสดุเป็นของชิ้นใหญ่แล้วก็ช่วงนี้นะคะ จะไม่เอาของเข้าบ้านนะ นอกจากว่าเราฉีดพ่นยาก่อนเนาะฉีดพ่นยาเสร็จแล้วเราถึงจะนำเข้าบ้าน เพราะว่าในบ้านเรามีเด็กนะคะ เราก็ต้องป้องกันนะคะ ของทุกชิ้นที่ส่งมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นของที่พี่อ้อยสั่งเอง ของที่น้องๆส่งมาให้หรืออะไรนะคะ พี่อ้อยก็จะไว้ทำคลิปอยู่ที่หน้าบ้านทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ ที่กล่องมาถึงนะคะ ก็จะพ่นยาก่อนเนาะ พี่อ้อยจะผสม ซื้อเดตตอนะคะ เป็นแกลลอนใหญ่เลยเนาะ เอาไว้แล้วก็ ผสมน้ำนะคะ เป็นเดตตอแบบฉีดพ่นโดนมือได้ โดนตัวได้นะคะ เป็นเดตตออย่างดีเนาะ เดตตอเขามีหลายอย่างนะคะ ดูนะว่าข้างในมีอะไรมั่ง พี่อ้อยห้อย <laughs> สายไหม อันดับแรกเลย เอาส่งดอกกะเพรา กะเพราแดงนะคะ ใบยอนะคะ มะเขือพวง เพราะว่าน้องรู้ว่าพี่อ้อยเป็นเบาหวานเนาะ ก็จะต้องทานพวกมะเขือ ตะไคร้นะคะ จากสวนอัมพวาเนาะ หัวปลีจ้ะ3 หัว นะ อันนี้นะคะ เป็นใบชะพูนะคะ ใบชะพู พี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะว่าจะเห็น มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้มะนาวนะคะ มะนาวที่สวนน้องเลยนะคะ มะนาวที่สวนเลยนะคะ ลูกโตๆเลยเนาะ คือตอนนั้นน้องเก็บทีนึงแล้วนะคะ แล้วก็จะให้คนรู้จักพี่อ้อยเนี่ยเขาไปเอานะคะ พอดีแบบ ทางหลานนะคะ หลานเขาบอกว่าเขาก็เป็นห่วงเนาะ เพราะว่าที่อัมพวาหรือว่าแถวที่บ้านน้องนกอยู่ ตอนนั้นเขาเป็นพื้นที่สีแดงเราก็ไม่ได้ไปเนาะ อันนี้น้องเก็บใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งเก็บเมื่อวานนี้นะคะ ดูขั้ว ยังใหม่ๆอยู่เลย ไม่รู้เห็นชัดแค่ไหนเนาะ เพราะว่า พี่อ้อยยืนนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอนั่งก่อน โอ้ย <laughs> เดี๋ยวพี่อ้อย ในนี้เป็นบอนนะคะ เป็นบอน เดี๋ยวพี่อ้อยยดลดกล้อง มะนาว1ถุงใหญ่ น้องบอกว่า มะนาว3กิโลนะ เพราะว่าตอนน้องจะส่งน้องเขาจะชั่งดูนะคะ เพราะว่าเขาจะได้กะถูกว่าในลังที่เขาจะไปใส่เขาใส่ได้กี่กิโลนะคะ และอันนี้นะคะเป็นบอนเนาะ เดี๋ยว พี่อ้อย มาแกงนะคะ ตะไคร้ หัวปลี มะเขือพวง ใบชะพู ใบยอ ประมาณนี้เลยค่ะ ของที่น้องนกนภวรรณส่งให้ หนักมากๆนะคะ น้องนกนภวรรณตัวนิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ น้องเขาก็เวลาแบบพอมีมะนาวมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะคิดถึงพี่อ้อยเนาะ ก็อยากส่งมาให้พี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณน้องนกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ รักกันเนาะ แล้วก็ ส่งของให้พี่อ้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ